วันนี้ผมจะพามาดูทุเรียนนะครับ วิธีการจะดูทุเรียนให้ทุเรียนสุกยังไงนะครับ แต่ละลูกไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละลูกตัดเราไม่ได้ป้ายยานะ ป้ายยาสุกไวครับก็อาจจะใช้เวลา 3-4 วัน 4-5 วัน หรือบางลูกแต่วัน 2 วันแล้วแต่นะครับ ก็อันดับแรกก็ดูปิงครับ นี่ปิง ถ้าไม่ยังไม่แก่เนี่ยโยกยังไงก็ไม่หลุดนะครับ เนี่ย โยกยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ปิงนะครับ แล้วก็อันดับสองปิงหลุดแล้วนะครับ ปิงหลุดแล้ว ปิงหลุดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้สมมติเราโยกก็ปึ๊บปิงก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับปิง นี่นะครับ นี่คือปิงหลุดแล้วนะครับ นี่พอปิงหลุดปุ๊บเราก็ดมดูว่ามีกลิ่นไหมถ้ามีกลิ่นหอมๆหน่อยเราก็ แกะได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มั่นใจ save ทุเรียนนะครับ เราไม่มั่นใจ เราอยากกินเนื้อระดับไหนเราก็เจาะสามเหลี่ยมดูก่อนนะครับ นี่จับสามเหลี่ยมครับ เจาะสามเหลี่ยมแล้วกดดูนะครับ ถ้านิ่มๆเราชอบเนื้อระดับไหนเราก็กินได้เลยนะครับ นี่ ปิงหลุดแล้วนะครับ เราไม่ได้ป้ายยาหัวนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ลูกไม่เท่ากันนะครับ โอเคครับผมครับ